ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะนะตอนนี้นะครับก็จะมีประมาณอยู่ หกเจ็ด ท่านนะครับที่เข้ามาในชั่วโมงนะครับตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับติดตาม นะงานนะครับ ก็น่าจะพอทราบกันคร่าวๆแล้วนะครับว่าอีกประมาณสองสัปดาห์นะครับอีกประมาณสองสัปดาห์เราก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบ ปลายภาคของคอร์สที่สองนะเราจะเข้าสู่กระบวนการสอบปลายภาคของคอร์สที่สองกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในสองสัปดาห์นี้นักศึกษาก็ควรจะต้องรีบดำเนินการส่งงานให้ครบนะครับรีบดำเนินการส่งงานให้ครบ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่จำเป็นอย่างมากนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่จำเป็นอย่างมากก็คือ นะเราขออนุญาตโพสต์แจ้งนะครับก็คือ กำหนดนะครับส่งงานบูรณาการนะ คำว่าไม่เกินดีกว่า โดยงานให้ไปส่งรวบรวมไว้ที่วิชาภาษาอังกฤษนะครับนะ ก็คืออาจารย์จิรนันท์นะครับ คืออาจารย์จิรนันท์ นะเพราะฉะนั้นกำหนดส่งงานไม่เกินสิบสามกันยานะที่เราแจ้งไปเคยแจ้งไปไว้ว่าวันที่สิบกันยานะครับก็ก็เลื่อนให้นะเลื่อนให้อีกสามวัน นะเป็นวันที่สิบสามกันยานะครับก็ขอแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบโดยทั่วๆกันนะครับว่าเราจะส่งภายในวันที่สิบสามกันยาทีนี้ สำหรับ งานบูรณาการสิบสามกันยาที่เราจะส่งกันนั้นน่ะ นะก็จะมีเพิ่มเติม นะรวมไปถึงงานในชั้นเรียนด้วยนะครับรวมไปถึงงานในชั้นเรียนนะตอนนี้นะครับเรามีงานในชั้นเรียนอยู่สามงานนะครับก็ออกแบบตัวอักษรก็ทยอยส่งกันเกือบครบแล้วนะครับอ่าสอบเก็บคะแนนนะจริงๆอันนี้ต้องควรจะครบนะครับก็ยังไม่ครบเหมือนเหมือนเดิมนะก็ยังมีอีกหลายท่านนะยังไม่ส่ง นะแล้วก็หนังสือพิมพ์ดารานิวอันนี้อีกหลายคนเลยนะที่ยังไม่ส่งอีก นะอีกเกือบสิบคนนะครับที่ที่ยังไม่ส่ง นะส่วนอันที่เหลือที่เขาไม่ส่งอันไหนเลยนะก็คง ครั้งนี้คงจะไม่นับนะไม่นับรวมเขานะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะส่งหรือไม่ส่งนะครับ นะก็สุดแล้วแต่เลยนะครับไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะวันนี้เรื่องของการติดตามงานนะครับนะก็ขอให้นักศึกษา ส่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ย้ำว่าส่งเถอะนะครับนะยังไงคุณก็มีคะแนนยังไงคุณก็มีเกรดแต่ถ้าคุณไม่ส่งนะคุณไม่มีเกรดคุณไม่มีคะแนนแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องงาน นะ ทีนี้ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะก็จะมาเรียน ในส่วนของเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ มาเรียนในส่วนของเนื้อหาเพิ่มเติม นะ เกี่ยวกับเรื่องการออกแบบนิตยสารนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นนิตยสารวารสารต่างๆมาแล้วมากมายนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยนิตยสารกับวารสารเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่ คล้ายเคียงกันมากนะครับ มีการออกแบบรูปร่างหน้าตาต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย นะครับ นะทีนี้ เราก็ต้องมาแบ่งให้ได้ก่อนว่า อะไรเรียกว่านิตยสารอะไรเรียกว่าวารสารนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับเขาบอกว่านิตยสารนะครับ เป็นสิ่งพิมพ์ที่ต่างจากหนังสือพิมพ์ นะก็คือหนังสือพิมพ์เนี่ยมุ่งเสนอข้อเท็จจริงข่าวสารที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่นิตยสารมุ่งเสนอ เนื้อหาทางด้านการบันเทิงวิชาการบทวิเคราะห์บทความและก็แนวคิดเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มุ่งถึงความสดใหม่ของข่าวสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ในส่วนของนิตยสาร นะครับ นะ ส่วนพวกวารสาร วารสารจะคล้ายๆกับนิตยสารแต่ว่าวารสารเนี่ยจะเป็นการออก ตีพิมพ์ตามโอกาสนะฮะตามโอกาสส่วนนิตยสารเนี่ยมันจะเป็นนิตยสารราย สัปดาห์นิตยสารรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะออกทุกสัปดาห์ออกทุกเดือนหรือออกตามกำหนดของเขานะครับแต่ว่าวารสารเนี่ยวารสารมันไม่ได้ออกตามกำหนดนะวารสารมันอาจจะออกตามงานสำคัญสำคัญเช่นฉลองครบรอบห้าสิบปีบริษัทก็ออกวารสารมาหนึ่งฉบับนะว่าห้าสิบปีที่ผ่านมา วารสารวารสารฉบับนี้ก็จะรวบรวมว่าห้าสิบปีที่ผ่านมาบริษัททำอะไรบ้างนะแต่ละปีได้ผลกำไรยังไงขาดทุนยังไงใครเป็นผู้บริหารบ้างอะไรแบบนี้อันนี้คือลักษณะของ วารสารนะครับทีนี้ เรามาดูนะครับลักษณะของนิตยสารกับวารสารเนี่ยอย่างที่บอกมันเหมือนกันแค่รูปแบบการออกหรือรูปแบบการตีพิมพ์เนี่ยระยะเวลาช่วงโอกาสในการตีพิมพ์เนี่ยมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะทั่วไปนะครับของ พวกนิตยสารและวารสารนะครับ อย่างแรกเลยมีขนาดเล็กพอที่จะเปิดดูพร้อมกันในคราวเดียวสองหน้าได้ ก็คือเราจะเห็นว่านิตยสารวารสารโดยทั่วไปนะครับก็จะใหญ่ไม่เกิน เอ สี่ นะครับ นะเพราะว่าถ้าเกินกว่านี้มันจะเปิดดูพร้อมกันไม่ได้ นะก็จะประมาณหน้ากระดาษ เอ สี่ โดยประมาณหรือประมาณหนังสือเรียนโดยทั่วไปหรืออาจจะ บาง นิตยสารบางอย่างอาจจะมีขนาดเล็กกว่านั้นก็มีนะครับนะทำให้สามารถเปิดดูได้คราวละสองหน้านะครับ ต่อมา ตัวนิตยสารกับวารสารเนี่ยจะแตกต่างจากสื่อสิ่งพิมพ์อย่างอื่นเช่นโปสเตอร์ใบปลิวอะไรพวกนี้นะครับหรือแผ่นพับนะถ้าเป็นโปสเตอร์ก็อาจจะมีเพียงหน้าเดียวหรือสองหน้า หน้าหลังนะครับ อ่าหรือถ้าเป็นใบปลิวนะใบปลิวก็อาจจะมีเพียงสองหน้านะหรือหน้าเดียวหน้าหลังเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นแผ่นพับเนี่ยก็อาจจะมีสักสองพับสามพับสี่พับอะไรแบบนี้นะอ่า แต่ว่าถ้าเป็นนิตยสารวารสารเนี่ยจำนวนหน้ามันก็จะเยอะขึ้นอาจจะมีสักห้าหน้าสิบหน้าสิบห้าหน้ายี่สิบหน้าขึ้นอยู่กับว่าเนื้อหาข่าวสารของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว นิตยสารวารสารเนี่ยมันควรมีขนาดเล็กพอที่จะอ่านได้ครั้งละสองหน้ามีจำนวนหน้าเยอะๆมีเนื้อเรื่องต่อกันไปตามลำดับ นะครับทีนี้เรามาดูจุดมุ่งหมายของ การออกแบบนิตยสารวารสารบ้าง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับการออกแบบนิตยสารวารสารเนี่ย เขาจะมุ่งเน้นว่าสร้างความสนใจให้กับผู้อ่าน ทำไมจึงต้องสร้างความสนใจให้กับผู้อ่าน นะคำตอบคือถ้าไม่สร้างความสนใจผู้อ่านก็จะไม่ไม่สนใจนิตยสารนั้นไม่สนใจวารสารนั้นนะไม่ซื้อไม่เลือกไปดูนะครับซึ่งนิตยสารวารสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะแอบแฝงไปด้วยถ้าเป็นนิตยสารเนี่ยเขาจะแอบแฝงไปด้วยการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การทำธุรกิจของเขานะเพื่อให้เกิด รายได้นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำการพาดหัวข่าวให้น่าสนใจมีพาดเรื่องมีรูปประกอบมีเนื้อหาเร้าใจมี เนื้อหาที่โดดเด่นมีเนื้อหาที่คนณตอนนั้นเขาสนใจนะเช่นตอนนี้ดาราคนไหนดังก็เอาข่าวดาราคนนั้นมาใส่ในนิตยสารของเขาของเราอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรามาดูหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ใน การตั้งหัวเรื่องของนิตยสารวารสารต่างๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องมีขนาดตัวอักษรที่พอสมควรจะได้เห็นชัดๆนะมีบริเวณ ว่างรอบตัวให้เนื้อเรื่องมันดูโดดเด่นนะครับแล้วก็จัดตำแหน่งของชื่อเรื่อง นะครับ ไว้ตำแหน่งใดก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้านบนนะเราจะเห็นว่านิตยสารวารสารบางที่นะชื่อเรื่องอยู่ด้านล่างบางอันอยู่ด้านข้างบางอันอยู่ตรงกลางบางอันอยู่ด้านบน นะครับจัดตำแหน่งชื่อเรื่องหัวเรื่องให้มันดูเหมาะสมนะชื่อเรื่องควรสั้นแต่ได้ใจความ นะ ทำนิตยสารให้ดูอ่านง่ายนะครับ รูปแบบนิตยสารก็คือการจัดวาง layout นั่นแหละนะครับ ควรมีหลายขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กพกพาใส่กระเป๋าจนถึงขนาด ใหญ่เหมือนหนังสือพิมพ์ขนาดเล็กประมาณกระดาษ เอ สี่ นะครับ นะ นี้เรามาดูเรื่องของขนาด ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับขนาดของนิตยสารวารสารก็คือ เพื่อความสะดวกในการพกพาเพื่อความเหมาะสมกับลักษณะเนื้อหาแล้วก็เหมาะสมกับขนาดของ เครื่องพิมพ์ นะครับซึ่งนิตยสารวารสารส่วนใหญ่มีเนื้อหาที่ต้องแสดงในภาพประกอบหรือ นะครับใช้ภาพประกอบค่อนข้างเยอะนะก็อาจจะใช้เครื่องพิมพ์ที่มีขนาดเล็กหน่อยตัวเล่มก็มีขนาดเล็กหน่อย นะครับอะไรพวกนี้ นะ นี้เรามาดูเรื่องของปกนิตยสารเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวหนังสือภาพและชื่อนิตยสารนั้นๆนะครับซึ่งจะต้องมีลักษณะเป็นลักษณะเด่นและมีขนาดใหญ่ ทีเนี้ยถ้าเป็นชื่อนิตยสารหรือชื่อวารสาร นะครับเราก็จะเห็นว่าเขาจะใช้ pattern เดียวกัน ชื่อนิตยสารวารสารต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ pattern เดียวกันนะเช่น หนังสือดิฉัน ลองดูนะครับ อ่ะเห็นไหม ดิฉัน อ่ะดูนะครับชื่อ นะชื่อนิตยสาร ของเขานะครับดิฉันก็จะเป็น pattern เดียวกันหมดเลยนะสิ่งที่แตกต่างออกไปคืออะไรนะสิ่งที่แตกต่างออกไปคือสี ในแต่ละเล่มคำว่าดิฉันอาจใช้สีไม่เหมือนกัน นะถามว่าทำไมใช้สีไม่เหมือนกันล่ะคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นปกมันเป็นโทนไหน เออ นะเช่นปกอย่างเงี้ยปกอ่าปก อ่า อย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าไปใช้ตัวหนังสือสีขาวมันก็จะมองมองดูยาก นะ เอออันนี้เป็น อยู่ในธรรมชาติก็อาจจะเป็นดิฉันสีเขียวนะก็ขึ้นขึ้นอยู่กับการคุมคุมธีมของตัววารสารอ่ะอย่างเงี้ยดิฉันสีเหลืองอะไรแบบนี้ นะ สีแดงสีชมพู อ่าสีส้มเห็นไหมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนในส่วนของ อ่าสีเท่านั้นถามว่าเนี่ยอย่างออกแบบมาอย่างคำว่าดิฉันเห็นไหมเขาเอาตัวตัวนายแบบนางแบบเนี่ยไปบังคำว่าดิฉันไว้ถามว่าแล้วทำอย่างเงี้ยมันมันได้หรอ นะทำอย่างนี้มันได้หรอคำตอบคือมันมันก็ได้นะครับมันก็ได้ถามว่ามันได้ยังไงอ่ะนี่เมื่อมันบังอ่ะมันบังแต่ เราอย่าลืมนะครับว่า เขามีเอ่อมีความโดดเด่น คือเขามีสไตล์ของเขาอ่ะ เราเห็นแค่นี้เห็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเราก็รู้แล้วว่ามันคือนิตยสารหรือวารสารดิฉันเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะเพราะฉะนั้นเมื่อคนจำ คำว่าดิฉันลักษณะของคำว่าดิฉันได้แล้วเนี่ย นะต่อให้มันมีอะไรมาบังนะครับคนเห็นนิดเดียวก็รู้แล้วว่ามันคือนิตยสารดิฉัน นะครับขออนุญาตนั่งไม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้คือไม่มีแรงจะนั่งปกติแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็อาจจะ นั่งเหมือนคนไม่มีแรงนะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหม เออการดีไซน์เนี่ยเขาบังไปส่วนใดส่วนหนึ่งก็ยังอ่านเนี่ยดูก็รู้ว่ามันคือดิฉันถ้าเราจำดิฉันคำนี้ได้ เออถ้าเราจำจำดิฉันคำนี้ได้ นะ ไปอยู่ที่ไหนมันก็คือดิฉัน นะครับไปอยู่ที่ไหนมันก็คือดิฉัน แล้วใครจะบังมันก็ยังเป็นดิฉันอยู่ เพราะอะไรเพราะลักษณะของเขาไงครับ นะเพราะลักษณะของเขาอ่าอย่างเงี้ยดิฉัน อ่าก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางเสมอไปเห็นไหม เอาไปอยู่ตรงอื่นได้หรือเอาไปพาดอย่างเงี้ยอ้าวแล้วอันนี้ทำไมไม่เอาไปอยู่ข้างหลังคำตอบคือเอาไปอยู่ข้างหลังมันจะโดนบังมิดนะครับแล้วทำไมอันอื่นไม่เอามาอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเขาเอามาพาดไว้บนหน้าผากของนางแบบถามว่าบนส่วนหน้าผากของนางแบบมันไม่ใช่จุดโฟกัสอยู่แล้วนะส่วนที่เป็นจุดโฟกัสของใบหน้าคนก็คือดวงตาจมูกปากคิ้วนะเพราะฉะนั้นคำว่าดิฉันเขาอยู่ข้างบนได้ก็ไม่มีปัญหา นะคำว่าดิฉันเขาอยู่ข้างบนได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เออหรือเห็นไหม ดิฉันจะเอียงข้างๆนะจะเป็นแนวนอนแนวตั้ง นะ ก็สามารถทำได้ เออหรือจะในนิตยสารผู้หญิง เออผู้หญิงเห็นไหมก็จะมีพวกคู่ขวัญหรรษาอะไรแบบเนี้ยที่ที่เขาจะเปลี่ยนลักษณะไปเรื่อยๆ นะที่เขาจะเปลี่ยนลักษณะไปเรื่อยๆ นะก็ยังสามารถที่จะจำ เขาได้นะครับจำเขาได้ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่า นิตยสารเรื่องการทำปกนิตยสารการใช้ข้อความการใช้ภาพการดีไซน์ข้อความต่างๆนะ นะนิตยสารรักลูก นะถามว่าทำไมรู้เนี่ยอ่านมันไม่ครบด้วยซ้ำนะมันไม่ครบด้วยซ้ำ ก็เพราะว่าอาจารย์เจนเคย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 เห็นเนี่ย นะ เคยเห็นตัวโลโก้นิตยสารของเขาอาจารย์เจนก็จำได้ แค่นั้นเองหลักการง่ายๆนะมันจะแตกต่าง กันไป แบบไหนก็แล้วแต่ในส่วนของการออกแบบถ้ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเราสามารถจำมันได้ครับ นะถ้าเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเราสามารถจำมันได้ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องการออกแบบ นิตยสารวารสารการออกแบบปกก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆเท่านั้นนะจะเป็นเรื่องคร่าวๆเท่านั้นเวลาที่เหลือเนื่องจากงานบูรณาการมันใกล้ส่งนะครับเวลาที่เหลือจะให้นักศึกษาไปทำงานบูรณาการ นะไปทำงานบูรณาการเพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้เวลาสอนแค่แป๊บเดียว นะเราใช้เวลาเรียนกันแค่แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะเช็คชื่อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเปิดลิงก์เช็คชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ ลิงก์เช็คชื่อนี่อยู่ในกล่องข้อความนะครับตอนนี้นะลิงก์เช็คชื่ออยู่ในกล่องข้อความนักศึกษาก็สามารถที่จะไปเช็คชื่อ ได้ นะครับทีนี้ เช็คชื่อเสร็จแล้วทำยังไง นะครับเช็คชื่อเสร็จแล้วก็สามารถออกจากการประชุมนะครับแล้วก็ไปทำงานบูรณาการแล้วรวมไปถึงไปเคลียร์งานเก่าด้วยนะครับนะแล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะสอบเก็บคะแนนอีกหนึ่งครั้งเรื่องของสอบปฏิบัติ การออกแบบนะจะเป็น ปกนิตยสารวารสารนี่แหละนะเดี๋ยวอาจารย์เจนจะมีเนื้อเรื่องมาให้ นะครับ นะแล้วก็มีสอบทฤษฎีเก็บคะแนนอีกประมาณสองครั้ง นะครับ นะก็สามารถ ลงชื่อเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำงานนะเวลาที่เหลือไม่ได้ให้ไปทำอย่างอื่นนะถ้ามีเวลาว่างก็ทำงานให้เรียบร้อยนะครับ นะถ้ามีเวลาว่างก็ดำเนินการทำงานให้เรียบร้อยใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับถ้าทำงานก็เข้าใจว่าทำงานนะครับแต่ไปนั่งเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยสละเวลาเล่นเกมของเรามาสักวันละ ชั่วโมงสองชั่วโมงเคลียร์งานเก่าก่อนนะครับนะก็ขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนกันในวันนี้นะครับขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะครับแล้วขออนุญาตจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ